คุณอยากให้ทั้งวัน ประสบความสำเร็จ คุณอยากให้ทั้งวันขายดี คุณอยากให้ทั้งวันมีแต่เรื่องแฮปปี้ คุณอยากให้ทั้งวันฉัน เป็นคนที่ ออร่า เป็นคนที่ ดูแล้วเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม <laughs> คุณจะให้ตัวเองเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือคุณอยากจะให้ตัวเองเป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมอะ ตัวเราเนี่ย ตัวมนุษย์เราเองเนี่ย เป็นทั้งมิตรและทั้งพิษ ให้กับ คนอื่นได้ง่ายมาก การโฟกัสความสุขตัวเองตอนเช้า เรากำลังเป็นมิตร กับจิตของตัวเอง เรากำลังเป็นมิตร นะกับใจตัวเอง เรากำลังให้ความรักตัวเอง เข้าใจที่โค้ชพูดไหมเนี่ย คุณเท่ากับได้กุญแจชีวิต ที่สุดแสนจะ success สุดแสนจะมั่งคั่ง สุดแสนจะเหลือเฟือ